สวัสดีเพื่อนๆที่หน้าเพจแล้วก็หน้า YouTube นะคะ อันนี้น่าจะเป็นคลิป short นะ หลังจากคลิป short ตรงนี้แล้วครูก็จะทำคลิปเต็มที่สอนนะคะ ก็คลิปที่จะมาสอนนะคะ ก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับจุดที่ครูเริ่มต้นแล้วก็ตอนที่โอนเงินให้คนที่รับเทรดอะไรประมาณนี้นะคะ จุดเริ่มต้นของครูเนี่ยเอามาให้เห็นภาพของจริงกันเลย ก็จะสอนไปด้วย อย่างเช่นตัวอย่างที่ครูจะสอนในวันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะขอโทษทีค่ะ อย่างเช่นใครจะเทรดทองคำเนี่ยนะคะ เมื่อเช้าที่ครูไลน์ไปในห้อง Telegram หรือว่าในหน้าเพจเนี่ยก็คือกราฟ break out ไปแล้วนะคะ เกินก็คือประมาณ 15 เหรียญนะคะที่เขาขึ้นไป 15 เหรียญ เสร็จแล้วบริเวณนี้ก็คือทำให้แตะ high high 72 นะคะ เวลาที่เรารอเนื่องจากเมื่อกี้ที่ครูนั่งอัดคลิป sniper เนี่ยก็คือตอนบ่าย 3:30ซึ่งครูก็นั่งดูอยู่กับกราฟไปด้วยเพิ่มอีก 20 นาที ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเฝ้าหน้าจอเนี่ยมันจะเสียเวลาของเราไป บริเวณนี้นะคะก็คือการที่เขาพักตัวแล้วนั่นเองนะ ทีนี้เราได้ timing ของเราแล้วใช่ไหมคะ timing ของเราก็คือบ่าย 3:30นะคะ ตั้งนาฬิกาปลุกอะไรแบบนี้ไว้เลยก็ได้ในการที่จะกดออเดอร์เนาะ สิ่งที่คุณจะต้องรอหลังจากที่เขา break out ไว้นะคะครูใช้เป็น BO นะ break out สิ่งที่คุณจะรอเข้าใหม่ไม่ว่าจะรอเข้า sell หรือ buy อะไรก็แล้วแต่จะต้องรอ pull back หรือว่า rebound เท่านั้นนะคะ รอตรงจุดนี้เท่านั้นเพื่อที่จะเข้านะคะ สมมติว่าตอนบ่าย 3เขาไม่ยอมลงมา คุณก็จะต้องเลื่อนเวลาไป2 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะคะ นี่คือ timing ของครูที่ครูใช้กดท่าไม้ตายอะไรพวกนี้นะคะ ในการเข้าออเดอร์ คุณอาจจะมีเวลาอื่นที่ดีกว่านี้ อย่างเช่น คุณชอบเวลานี้แล้วเวลาที่คุณเปิดกราฟมามันตรงจริตของคุณก็ได้ เป็นอะไรคะ เป็นเวลาเดียวและมันจะได้จุดทำกำไรให้คุณนะคะ ท่าไม้ตายของครูก็คือจะต้องทำ3จังหวะก่อนนะคะทำ3จังหวะเสร็จ ก็ต้องทำ3ไดด้วย ครบทั้งหมดนี่คือท่าไม้ตายที่จะต้องเข้าเนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากเราจะต้องยิงจุดตรงนี้เพื่อไม่ให้ติดแดงนาน เราจะต้องรอให้ครบองค์ประกอบทั้งหมดก่อนเพื่ออะไรคะ ขึ้นไปแตะ higher high ใน time frame 15 นั่นเอง ประกอบกับเมื่อแตะ higher high ใน time frame 15 จะรับสัมพันธ์กับ time frame H4 และ daily เนี่ยเป็นจังหวะอะไรเอ่ย pullback ใหญ่นั่นเองนะคะ pullback ใหญ่หมายความว่าไง ก็คือทองคำเนี่ยได้ประกาศเป็นขาลงครั้งแรกตั้งแต่การแบ่งเบรก2ครั้งก็คือวันพฤหัส 1 ครั้งที่มีข่าว Jobless Claim สนับสนุน และแบ่งเบรกครั้งที่ 2 ก็คือวันศุกร์มีข่าว Non-Farm สนับสนุน เราจะเห็นชัดในโครงสร้างของขาลง กราฟจะแบ่งเบรกให้เห็นชัด 2 ครั้ง นะคะ เพื่อส่งสัญญาณบอกว่าเป็นขาลงแล้ว แล้วก็จะต้องทำจังหวะยืนยันก่อน ไม่ทำจังหวะยืนยันไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่ทำจังหวะยืนยันเราจะนับเป็นอะไร เป็นการเบรกลงมาเฉยๆ และไม่ไปทำจังหวะยืนยันอะไรเลย เราก็จะตัดสินหรือว่าอ่านกราฟต่อไม่ได้ว่าเฮ้ยตกลงคุณจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ หรือว่าคุณจะไปในท่าลักษณะไหนนั่นเองนะคะ ในการรออ่ะเมื่อเช้ามันมีนักเรียนที่ส่งคำถามมาบอกครูนะคล้ายๆกับลักษณะโพยหวยอะไรประมาณนี้ครูก็เลยจะต้องบอกว่าถามพร้อมกับภาพที่ส่งมาด้วย จะได้ติดเป็นนิสัย ว่า เราจะได้เพิ่มความมั่นใจด้วยนั่นเองนะคะ ก็คือจะต้องรอให้ย่อตัวเท่านั้นในการกดเข้านั่นเอง ทีนี้เข้าใจแล้วนะสำหรับใครที่เป็น นักเรียน ที่กำลังติดตามอยู่นะคะ ก็คือเป็นภาพนี้เนาะเดี๋ยวครูจะเซฟไว้สำหรับทำภาพหน้าปกคลิป short ให้คุณนะคะ ต่อไปครูจะพาคุณไปดู ใน time frame ที่มันรับสัมพันธ์กันนะคะ อันนี้เราอยู่ที่ 5 นาทีนะคะ อันนี้คือ time frame H4 เห็นไหมคะ เมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยนะเขาลงมาตรงอะไรคะ demand supply zone หรือว่าปลายไส้บริเวณนี้เห็นยัง เขาลงมาฟึบแล้วก็มีการเบรกขึ้นไป ถ้าสมมติเขา confirm demand supply zone ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง การ pull back จะเริ่มแข็งแรงและสมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะทำ 70%กับ 50%ในโซนพรีเมียม โดยมีเงื่อนไขห้าม overlap อีก ถ้า overlap อีกจะเป็นยังไง ก็นับรอบการเล่นเป็น follow sell เอ้ย โทษทีค่ะ เป็น follow buy ไปอีก ห้ามเกิน 3-4 รอบ ก็ หลังจากนั้นคืออะไร ก็เบรกวน loop วนวัฏจักรอีก ก็คือเบรกลงมาทำ new low อีกครั้งนั่นแหละ นะคะ จนกว่าเขาจะทำโครงสร้างครบสมบูรณ์ ถึงจะมองได้ว่าจบขาลงแล้ว แล้วค่อยเล่นเป็นขา buy ต่อนั่นเอง ทีนี้เราโฟกัสอะไร เราไม่ต้องโฟกัสอะไรไกลค่ะ เล่นทีละ step ก็คือแค่เล่น pullback ก่อนเท่านั้นนะในทองคำก็คือจังหวะเล่นสวนใหญ่ในการ confirm ของการเป็นโครงสร้างของขาขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ครูก็จะ ฝากไว้แล้วก็แนะนำไว้ประมาณนี้ เสร็จแล้วไปต่อค่ะนะคะเมื่อกี้ในห้อง sniping เนี่ยครูสอนเรื่องของกฎ 80-20 นะคะ กฎ 80-20 ก็คือครูสอนในเรื่องอะไรบ้าง กฎ 80-20 ก็คือในเรื่องนี้ โครงสร้างของครูเนี่ยมันมาตาม หลาย ๆ ทฤษฎีที่มีแบบนี้เลย อย่างเช่น Wyckoff มาสุดก็มา 80-20 สมมติบริเวณนี้ถ้าคุณจะกด order sell หรือ buy ก็แล้วแต่หลังจากที่มันจบ lower low แล้วมัน break out ไปเนี่ยนะคะ คุณก็จะรับความเสี่ยงไปเต็ม ๆ เลย เพราะคุณเป็น คนจำพวกกดไล่ราคา กดตรงแนวรับแนวต้านนั่นเอง คุณเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าถามตัวเองดู ก็คือคุณกดจังหวะ breakout นะคะ ก็คือการกดไล่ราคา ตรงนี้คุณรับเต็มๆไปเลย ในกรณีที่คุณเปิดอะไรก็แล้วแต่ 100% แต่ถ้าคุณรอให้เขาทำ pullback ก่อนเห็นไหมทุกออเดอร์จะต้องรอจังหวะ confirm ด้วย pullback หรือ rebound ความเสี่ยงของคุณจะลดเหลือ 20% เพราะเหตุผลอะไรคะ เพราะเหตุผลของการที่เขาทำ3จังหวะไม่พอ เขาก็จะต้องทำอะไรคะ3ไดเข้าไปด้วย มันก็เลยค่อนข้างที่จะหลุดลงยากแล้วที่จะเป็น overlap นั่นเอง ก็จะทำให้คุณ win rate ไปถึง 80% นั่นเอง นี่คือกฎ 20-80 เห็นไหมเอามาใช้ได้ทุกอย่างในชีวิตได้นะ ในกฎนี้ก็คือเป็นกฎของใครคะ หลายคนอาจจะรู้จักมาก่อนครูแล้วก็ได้ก็คือพาเลโตนั่นเองนะคะ หรือว่าการแบ่งเก็บเงินอะไรก็ได้อะทีนี้ไปต่อค่ะ เนี่ย นะครูสอนไว้อันนี้ครูไม่วาดต่อแล้วกันนะคะ เดี๋ยว คุณรู้ไหมคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยทำไมเขาถึงเก่งเรื่องของเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เนื่องจากเขาเนี่ยนะคะ มีจังหวะหรือว่าเวลาที่เขารู้ว่าทุก ทุกเวลาที่เขาจะทำประตูหรือว่ายิงลูกเข้าประตูเนี่ย เขาจะต้องทำเวลาไหนนะคะ คุณสังเกตเลยทุกๆ ครั้งที่จะจบเกมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หลังจากที่ทุกคนวิ่งอยู่ในสนามเหนื่อยๆแล้วเนี่ยนะคะคริสเตียโนโรนัลโดมักจะยิงลูกทำประตูเนี่ยตอนนาทีที่ 90 เสมอเลย เขารู้ timing ของตัวเองเนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากทุกคนเหนื่อยแล้วจากการวิ่งมา 49 นาที ครึ่งหนึ่งกับ 49 นาทีครึ่งหลังใช่ไหมโค้ชก็จะเป่านกหวีดแล้วปี๊ดเหลืออีก 5 นาที ทุกคนก็จะเริ่มดีใจแล้ว โดยเฉพาะนักกีฬาเนี่ยก็จะได้พักแล้วอะไรประมาณนี้ แต่เขาเนี่ยจะไปรอตรงมุมลูกคล้ายๆ ลูกเตะมุมเลยเปิดที่มุมรอแล้วให้กองกลางหรือว่ากองหน้าส่งลูกให้เขา แล้วก็ยิงทำประตูในนาทีนี้ timing ก็คือเขารู้ timing ของตัวเองที่จะทำให้คนรู้จักและจดจำเขานั่นเอง แล้ว timing ของคุณล่ะ ที่จะอยู่ในตลาด forex คือเวลาไหน อย่างเช่นถ้าคุณเป็นคนทำงานเนี่ย คุณต้องนั่งรถไปทำงานตอน6โมงเนี่ย ทุกครั้งที่คุณเปิดกราฟมาตอน6โมงเนี่ย เอ้ย มันใช่ มันได้จังหวะ และทุกครั้งทำกำไรได้ในตอน6โมงเช้า คุณก็ใช้6โมงเช้าเนี่ยเป็น timing ของคุณแค่เวลาเดียว เทรดแค่ 1%ของทุนที่คุณมีเนี่ย ทุกๆวันเนี่ย ภายใน 5 เดือนเนี่ย พอร์ตมันจะโตเป็นพลังมหาศาลมาก พลังทวีมากๆเลย อย่างเช่น timing ของครู อย่างที่ครูนั่งเก็บให้คุณ แล้วก็ครูคิดว่ามันชอบวิ่งประมาณนี้ก็คือ 2 เวลา บ่าย3ครึ่งกับ2ทุ่มครึ่งครูตั้งในโทรศัพท์เลย หรือว่าบอกที่บ้านไว้เลยว่าเป็นเวลาทำงานของฉัน 3 โมงถึง 4 โมงใช้เวลา 2 วัน แล้วก็ อย่ากวน ขออยู่เงียบๆในห้องทำงานอะไรแบบนั้น เห็นไหมคะ คุณมีหรือยัง timing ที่คุณจะต้องค้นหาให้เจอ เวลาของคุณน่ะ มันคืออะไรนั่นเองนะคะ เข้าใจแล้วไหมอ่ะ ต่อไปอีกท่านหนึ่ง อีกท่านหนึ่งคือคนนี้ คนนี้ก็คือคุณน่าจะรู้จักกันดีแหละนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงหรือผู้ชาย เขาเป็นนักฟุตบอลทั้งคู่ เดวิดแบ็คแฮมเนี่ย เป็นประสบความสำเร็จในอาชีพฟุตบอลได้ยังไงนะคะ เดวิดแบ็คแฮมเนี่ยมีท่าไม้ตาย ไม้เดียวที่ ชอบทำประตู ไม่ว่าจะเป็นทำประตูตอนที่คะแนนเสมอกัน หรือว่าจะทำระหว่างวิ่งอยู่ในสนาม หรือว่าใกล้จะจบเกมแล้วก็แล้วแต่นะคะ ท่าไม้ตายท่าเดียวของเขาก็คือลูกฟรีคิก ซึ่งเวลาลูกฟรีคิกที่เขายิงเนี่ย มันจะได้องศาได้แรงได้ความโค้ง และมันจะทำให้ผู้รักษาประตูเนี่ยรับลูกฟรีคิกของเขาไม่ค่อยได้ ส่วนมากรับไม่ค่อยได้ มันมีความแรงมากพอนั่นเอง นะคะ มันก็จะทำให้เขาได้ประตูหรือว่าได้แต้มเพิ่มขึ้นทำให้ทีมชนะนั่นเอง แล้วท่าไม้ตายของคุณในตลาด Forex ล่ะคืออะไร ท่าไม้ตายของคุณกดได้ทุกเวลาหรือเปล่า หรือคุณไม่รอจังหวะอะไรเลย แล้วคุณกดไปทั้งหมดเลย มีไหมอ่ะ ไปหาดู timing จะต้องเจอแล้วท่าไม้ตายจะต้องเจอนั่นเอง เข้าใจหรือยังคะอ่ะ ทีนี้ไปต่อค่ะอ่ะเอามาที่ภาพเดิมอ่ะ แล้วครูก็จะสอนเรื่องอะไรคะอ่ะ break out เสร็จแล้วก็จะต้องรอ pull back ซึ่งเวลามันยังไม่มาก็จะต้องเลื่อนไปบ่าย 3ไม่มาก็จะต้องไป2 ทุ่มครึ่งแล้วค่อยเข้าออเดอร์ใหม่ เพื่อไปรับอะไรคะ เพื่อไปจบ higher high อย่างเดิม ใน M5 แล้วก็รับสัมพันธ์กับ H4 เพื่อเป็นจังหวะ pullback ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วคืออะไรอ่ะ สมมติว่าคุณมีเงิน 100 เหรียญ ในตลาดนี้นะคะ คุณเทรดแค่ 1%ของวันแรกนะคะ อย่างเช่น 5 วัน คุณก็จะต้องทำวันนั้นเนี่ยก็คือ 10 เหรียญ วันที่ 2 คุณก็จะมีเพิ่มเป็น 110 เหรียญ ก็คือคูณอีก 1%ถูกต้องทุกวันนะคะอ่ะลายมือครูอาจจะยุกยิกยุกยิกนิดนึงต้องขออภัยด้วย คุณก็จะได้เลยคะ เป็น 120 เหรียญถูกต้องไหมคะวันที่ 3 โทษทีค่ะ แป๊บนึง วันที่ 3 พอร์ตของคุณก็จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่คะ เพิ่มเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวนะครูวาดผิดไป อันนี้มันจะต้องเป็น 11 เหรียญสิ ใช่ไหม โทษทีค่ะ 11 เหรียญ วันที่ 2 เท่าไหร่คะ พอร์ตคุณก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ2 เท่าไหร่ 221 ใช่ไหม ใช่ไหมคะครูบวกเลขถูกนะ221 ก็คือ 1% ของวันที่ 3 โทษทีค่ะ วันที่ 3 คือ 12 เหรียญ ถูกต้องไหมคะ เริ่มบวกเลขไม่อันนี้ละ ขอเครื่องคิดเลขอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ก็เครื่องคิดเลขไปแล้ว121 นะคะ บวกเท่าไหร่ 12 เหรียญในวันที่ 4ก็จะเป็น 133 แค่ 1% นะ 133 1% เนี่ยไม่กดดันตัวเองด้วย แล้วก็ทำให้พอร์ตคุณเป็นพลังทวี คุณก็ทำแค่ 13 เหรียญ ถูกต้องไหมคะ พอวันที่ 5 นะ ทำแบบนี้ทุกวันโดยการที่ไม่ถอนออกให้เงินต้นเป็นดอกเบี้ยทบต้นนะคะ ประมาณนั้นวันที่ 5 ก็คือเท่าไหร่ 133 บวก 13 เหรียญ เป็น 146 เหรียญ 146 เหรียญ วันที่ 5 คุณก็ทำแค่เท่าไหร่เอ่ย 1% ของเงินต้นกับดอกเบี้ยมารวมกันก็คือ 14 เหรียญ ก็บวกไปแบบนี้ค่ะ บวกไปแบบนี้จนครบ 5 เดือน ผลงานวิจัยแล้วมีบุคคลที่ทำได้นะคะ อย่างเช่นเงิน 3,000 เนี่ยสามารถเปลี่ยนให้คุณเป็นเกือบเงินล้านหรือว่า100 ล้านได้ภายใน 5 เดือนเนี่ยจากพลังดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆแบบนี้ทุกๆวันนะคะ แค่เงิน 3,000 บาทหรือว่า 100 เหรียญเนี่ยมาลองดูกันว่ามันใช่หรือไม่ครูก็เทรดวิธีนี้ด้วยนะคะ มีแบ่งพอร์ตไว้ด้วยนั่นเอง โดยที่ไม่ได้ถอนออกมา มีพอร์ตที่เทรด sniper แล้วก็พอร์ตที่ run ยาวด้วยนั่นเอง อยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้รู้เนาะ คลิปนี้ครูก็จะพยายามพูดช้าๆนะคะ แล้วก็ไม่พูดย้ำๆแล้ว แล้วก็จะปรับปรุงทุกอย่างที่เป็นข้อติชมให้ดีที่สุดสำหรับทุกคน แล้วก็ดีที่สุดสำหรับครูนั่นเองนะ อะไรที่ครูพูดแจะปากครูก็จะพยายามกลืนน้ำลายลงไปนะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยหลังจากที่มาสอนคลิป short ก็ทองคำก็ยังไม่ลงมาอยู่ดี ก็จะต้องเลื่อนเวลาไปอีกนั่นเองนะคะ ก็จบสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวครูจะลงให้เป็นที่หน้า YouTube นะคะ ครูจะอธิบายนิดนึงเนาะสำหรับคนที่จะเข้ามาจอยของครูนะคะ คลิป Sniper ให้คุณกดไปที่หน้า home ตรงนี้นะคะ มันก็จะลิงก์ไปหน้าจอยตรงนี้ แล้วคุณก็กดจอยลงไปนะคะ พอคุณกดจอยฟึบมันก็จะเด้งมาแบบนี้ค่ะ ก็กดจอยลงไป
สวัสดีค่ะทุกคน
ก็กดจอยทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเห็นไหมเขาก็จะลิงก์มาเรื่อยๆ ลิงก์มาหน้าต่างๆเห็นไหมเขาก็จะถามวิธีชำระเงินของคุณนั่นเอง ไปเรื่อยๆเลยค่ะ กดตามเขาไปเรื่อยๆ ถ้าสมมติว่าใครหาไม่เจอนะคะ คุณไปที่มุม Commodity นะคะ ดูตรงนี้นะคะครูลงไว้ให้ฮะสำหรับคนที่หาไม่เจอกดหน้า Home แล้วไม่เจอปุ่มจอยเนี่ยกดลิงก์ตรงนี้เลยก็ได้ แล้วก็ดูการอัปเดตว่าครูลงคลิปอะไรไปแล้วดูตรงนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เป็น Membership เนี่ยก็ยังดูคลิปไม่ได้เพียงแต่ดูได้ว่าครูทำคลิปไปกี่คลิปแล้วทำหัวข้ออะไรบ้างแล้วนั่นเองเมื่อคุณสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณกดที่ Membership นะคะ ตรงเนี้ยลิงก์ทุกอย่างมันก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะคะครูลงไว้ให้ทั้งหมดเลย ลงไปแล้ว 4 EP เดี๋ยวจะลง EP ที่ 5 ให้ อาจจะมีต่อ EP ที่ 6 นะคะ ในตอนที่กราฟมาใน Timing ที่ครูเลือกไว้ด้วย ให้เห็นสดๆไปด้วยนะคะ อาจจะลองดาวน์โหลด MT4 แล้วลองมาเทรดสดๆให้ดู ถ้าในคอมพิวเตอร์หรือว่าโบรกเกอร์อนุญาตให้ดาวน์โหลดติดตั้ง MT4 ในคอมพิวเตอร์ได้อีกนะคะ เพราะเนื่องจากตอนนี้เขาจะโละ MT4 จากคอมพิวเตอร์ทิ้งไปละ จะบังคับให้เราใช้ MT5 แล้วนั่นเอง ซึ่งมันยังไม่ค่อนข้างยังไม่เสถียรนั่นเองเนาะ ครูก็อาจจะดูว่าดาวน์โหลดได้หรือเปล่า ถ้าดาวน์โหลดไม่ได้ก็ดูใน iPad อีกต่อไปนั่นเองนะคะ ก็คือตรงนี้อ่ะสำหรับคนที่หาช่องทางการติดต่อของครูนะคะ กดที่หน้า about ก็ได้ มันก็จะเจอตรงนี้นะคะ ว่าช่องทางการติดต่อของครูก็คือบริเวณนี้นั่นเองนะคะ มีทั้งหมดเลยนะคะ ช่องทางทั้งหมดเลย เสร็จแล้วนะคะ ใครที่นะคะจะเข้ามาดู ถ้าคุณจะสมัคร Membership หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะต้องกด Subscribe ก่อนนะคะหรือว่าใครที่ยังไม่ได้สมัครอะไรก็แล้วแต่เป็นแฟนคลับ FC อะไรก็แล้วแต่นะ ก็ช่วยสนับสนุนนะคะให้กำลังใจกันหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะนะไม่ใช่เรื่องหยุมหยิมเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนั้นเนาะบางครั้งอาจจะมองข้ามไปก็คือฝากกด Subscribe ให้ครูด้วย แล้วก็ถ้าคลิปมันมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆ ให้คนรู้จักให้ลูกให้หลานของคุณ ซึ่งณตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าลูกหลานของคนที่เป็นลูกศิษย์เก่าเนี่ยเข้ามาเรียนกันเยอะมากเนาะอ่ะครูก็มานั่งทำคลิป sniper ให้สอน sniper ไป แล้วก็มาทำคลิป short ให้พวกคุณยังไม่ได้ตรวจการบ้านพี่ๆในห้องเรียนใหญ่เลยในห้องหลักเลยนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนเช้าของวันปกติธรรมดาเนี่ยก็จะยุ่งมาก แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะต้องไปรับลูกละครูจะต้องไปนั่งตรวจการบ้านที่โรงเรียนอีกนะคะ เป็นแบบนี้คล้ายๆแบบเกือบๆทุกวันเลยอ่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกคนเดี๋ยวครูจะลงคลิปให้ค่ะนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ รอ timing ให้ได้ รอท่าไม้ตายให้ได้นะคะ มีเท่านี้เองเนาะในการฝึกนะคะะฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ